สวัสดีค่ะ อี พี ที่สองนะคะ ถักเสื้อลายแม่นายนกยูงนะคะ อี พี ที่สองอยู่กับแถวที่สามนะคะ อี พี ที่หนึ่งบัวบอกไปว่าอันนี้เป็นแถวที่สอง ขอเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นแถวที่หนึ่งนะคะ ไออันนี้เราไม่นับเป็นแถวนะคะ ห่วง เราเราเริ่มนับนับอ่าลายที่หนึ่งตรงนี้เป็นแถวที่หนึ่งแล้วก็สองสามตรงนี้เป็นแถวที่สามอยู่นะคะ ก็มาถักต่อกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็พอหนึ่งคอห้าหลักครบ แล้วก็โซ่สามมาเลยนะคะ โซ่สามมาแล้วก็มาถักตรงนี้ มาถักขอบแขนเสื้อนะคะ สองหลักปลดพร้อมกัน โซ่สองแล้วก็ถักขึ้นมาอีกสองหลักปลดพร้อมกัน โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักขึ้นมาอีกหลักหนึ่งข้างๆตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต้องถักเหมือนเดิมนะคะ ทุกแถวเลย แล้วก็ขึ้นโซ่สามพลิกงานกลับมานะคะ พลิกงานกลับมาแล้วก็มาถักสองหลักปลดพร้อมกันหนึ่งสองเหมือนกันเลย ถักแบบนี้ แล้วก็โซ่ โซ่หนึ่งไว้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง ขอดูแพทเทิร์นก่อนนะคะ มาค่ะ โซ่สามนะคะ โซ่หนึ่งไว้แล้วก็โซ่สอง โซ่สาม โซ่สามแล้วก็มา X ลงในหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม X ลงไปนะคะ X หรือว่าคอทอเนาะ แล้วก็พันหัวเข็มเลยนะคะ ถักในหลักตรงนี้ หลักที่หนึ่งตรงนี้ห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มา X ลงในในหลักที่สองนะคะ หลักถัดมา พันหัวเข็มแล้วก็มาถักในหลักที่สาม เป็นพอหนึ่งคอห้าหลักเราจะถักเว้นกันอย่างนี้นะคะ ถ้าหลักไหนขึ้นพอหนึ่งคอสามหลักแล้วก็อ่าห้าหลักแล้วก็หลักถัดไปก็ต้องเป็น X นะคะได้ครบห้าหลักแล้วก็มา X ลงในหลักถัดมานะคะ หลักถัดมาก็เป็นพอหนึ่งคอ ห้าหลัก ลงในหลักเดียวกัน สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มา X ลงในหลักถัดมา ไปต่อค่ะ หลักถัดมาก็ขึ้นห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า X ลงในหลักถัดมา พันหัวเข็มอีกถักในหลักถัดมาหลักสุดท้ายนะคะ หลักที่เก้า ขึ้นห้าหลัก สอง สี่ หลักที่ห้า ครบห้าหลัก แล้วก็มา X ลงในหลักที่สาม ของ ของแถวนี้ หนึ่ง สอง สาม X ลงไปหรือว่าคอทอ แล้วก็เกี่ยวไหม ตรงนี้ก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม แล้วก็มา X ลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า ห่วงสุดท้ายเป็นโซ่ห้านะคะ ห่วงสุดท้ายเป็นโซ่ห้า แล้วก็โซ่สามอีก ก่อนที่จะมาตัวคั่นลายตรงนี้ หนึ่ง สอง หลักที่สาม พอหนึ่งคอห้าหลัก ปิดลายนะคะ ปิดลายหรือเริ่มลายใหม่ เริ่มลายใหม่ ลายที่สอง สี่ ห้า อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขอโทษที ต้อง X ค่ะ เพราะว่าเริ่มต้นเรา X มา อ่า X นะคะ โซ่สามมาจากห่วงตรงนี้ ห่วงโซ่ห้าตรงนี้ แล้วก็มา X เพราะว่ามันเป็นแถวที่สาม อย่าลืมนะคะ แถวที่สามนะ แถวที่สามต้อง X แบบนี้ X เสร็จแล้วเรามาขึ้น ห้าหลักอยู่ในลายพัดใหญ่ตรงนี้นะคะ พัดเก้าหลักเนาะ หนึ่งแถว อ่า หลักที่หนึ่งขึ้นห้าหลัก ในหลักเดียวกันนะคะ สอง สี่ ห้า ทีนี้ก็ลายซ้ำกันกับลายที่หนึ่งแล้วนะคะ ครบห้าหลักแล้วในหลักที่หนึ่งแล้วก็มาเอ็กลงในหลักที่สอง หลักที่สามก็จะเป็นห้าหลักนะคะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันเนาะ ก่อนจบแถวที่ห้าก็ถักสามหลักก่อนนะคะ สามหลักตรงนี้ โซ่สามมานะคะ โซ่สามมาแล้วก็มาถักหลักที่ อ่า โซ่ที่สองลงโซ่ที่สอง สามหลัก คอหนึ่งคอสามหลัก โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็มาถักตรงนี้ ขอบแขนเสื้อ สองหลัก ปลดพร้อมกันแล้วก็ถักขึ้นมาอีกสองหลักเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นโซ่สาม พลิกงานกลับนะคะ ถักขอบแขนเสื้อเหมือนเดิม หนึ่ง สอง โซ่สอง โซ่สอง แล้วก็ถักตรงนี้ สามหลัก ถักลงในหลักที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สี่ สอง สาม สี่ มาเอ็กลงใน ในหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม อืม เอ็กลงในหลักที่สาม แล้วก็มาถักห้าหลักตรงนี้ ในช่องตรงนี้ สอง สาม สี่ ห้า หลักที่สามนะคะ ตรงนี้ ระหว่างดอกมันจะมีช่องเล็กๆ ห้าหลักเหมือนกันนะคะ สาม สี่ ห้า หลักที่สามเหมือนเดิมค่ะ ห้าหลักเหมือนเดิมให้จบลาย หลักที่สามค่ะ X โซ่สี่ สาม สี่ พันหัวเข็มแล้วก็มาลงหลักที่สามเหมือนเดิม สามหลักนะคะ โซ่สาม พันหัวเข็มโครเชต์แล้วก็ลงไปอีกสามหลัก ถักขึ้นมาอีกให้ได้สามหลัก โซ่สี่ X หลักที่สาม แล้วก็มาถักลายที่สอง ต่อเลยนะคะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวแล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันนะคะ สี่ ห้า หลักที่สาม อืม ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกัน ก่อนจบแถวที่ห้าก็ มาถักเหมือนตอนเริ่มต้นเลยนะคะ อันนี้ก็โซ่สี่มา ถักลายครบแล้วก็โซ่สี่มาแล้วก็มานับหนึ่งสอง มาลงหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ลงถักสามหลักลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็โซ่สอง ถักขอบแขนเสื้อ เหมือนเดิม ถักเหมือนเดิมเลย โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม พลิกงานกลับ หนึ่ง สอง โซ่สามไว้รอนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี ที่สามเนาะ อี พี ที่สองก็จบไปอยู่แถวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาแถวที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค แถวที่หก แล้วก็เตรียมขึ้นแถวที่เจ็ดไว้นะคะ ก่อนจบแถวที่ห้าก็ถักสามหลักก่อนนะคะ สามหลักตรงนี้ โซ่สามมานะคะ โซ่สามมาแล้วก็มาถักหลักที่ อ่า โซ่ที่สองลงโซ่ที่สอง สามหลัก คอหนึ่งคอสามหลัก โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็มาถักตรงนี้ ขอบแขนเสื้อ สองหลัก ปลดพร้อมกัน แล้วก็ถักขึ้นมาอีกสองหลักเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขึ้นโซ่สาม พลิกงานกลับนะคะ ถักขอบแขนเสื้อเหมือนเดิม หนึ่ง สอง โซ่สอง โซ่สอง แล้วก็ถักตรงนี้ สามหลัก ถักลงในหลักที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สี่ สอง สาม สี่ มาเอ็กลงใน ในหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม เอ็กลงในหลักที่สาม แล้วก็มาถักห้าหลักตรงนี้ ในช่องตรงนี้ สอง สาม สี่ ห้า หลักที่สามนะคะ ตรงนี้ ระหว่างดอกมันจะมีช่องเล็กๆ ห้าหลักเหมือนกันนะคะ สาม สี่ ห้า หลักที่สามเหมือนเดิมค่ะ ห้าหลักเหมือนเดิมให้จบลาย หลักที่สามค่ะ X โซ่สี่ สาม สี่ ผันหัวเข็มแล้วก็มาลงหลักที่สามเหมือนเดิม สามหลักนะคะ โซ่สาม ผันหัวเข็มโครเชต์แล้วก็ลงไปอีกสามหลัก ถักขึ้นมาอีกให้ได้สามหลัก โซ่สี่ X หลักที่สาม แล้วก็มาถักลายที่สองต่อเลยนะคะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวแล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันนะคะ สี่ ห้า หลักที่สาม อืม ถักไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกัน ก่อนจบแถวที่ห้าก็มาถักเหมือนตอนเริ่มต้นเลยนะคะ อันนี้ก็โซ่สี่มา ถักลายครบแล้วก็โซ่สี่มา แล้วก็มานับหนึ่ง สอง มาลงหลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม ลงถักสามหลักลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็โซ่สอง ถักขอบแขนเสื้อ เหมือนเดิม ถักเหมือนเดิมเลย โซ่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม พลิกงานกลับ หนึ่ง สอง โซ่สามไว้รอนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี ที่สามเนาะ อี พี ที่สองก็จบไปอยู่แถวที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาแถวที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค แถวที่หก แล้วก็เตรียมขึ้นแถวที่เจ็ดไว้นะคะ